ฝันเห็นเพื่อนเก่าหมายถึงอะไร ความทรงจำหรือคำเตือนจากโชคชะตา ฝันเห็นเพื่อนเก่าไม่ใช่แค่ความคิดถึง แต่มันอาจบอกชะตาชีวิตคุณได้ ทำนายฝัน ฝันเห็นเพื่อนเก่า ความหมายโดยรวม เป็นสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงในจิตใจอดีตอาจย้อนกลับมาในรูปแบบของโอกาสหรือปัญหาที่ต้องเคลียร์ให้จบ การงาน อาจได้รับโอกาสจากคนรู้จักเก่าหรือมีโอกาสร่วมงานกับเพื่อนในอดีต คำแนะนำ อย่าปิดกั้นตัวเองกับโอกาสจากอดีต การเงิน มีโอกาสได้เงินคืนจากคนที่เคยยืมหรือเจอของมีค่าที่เคยลืมไว้ โชคลาภ ลาภลอยอาจมาจากสถานที่เก่าหรือสิ่งของเก่าที่เก็บไว้นานแล้ว แนะให้ลองเสี่ยงโชคกับสิ่งที่มีความหลัง ความรัก คนรักเก่าอาจกลับมาหรือได้เจอคนใหม่ที่มีลักษณะคล้ายกับคนในอดีต ระวังใจตัวเองอย่าตกหลุมอดีตโดยไม่คิด สุขภาพ ระวังโรคที่เคยเป็นแล้วกลับมาอีกครั้งหรือปัญหาที่เคยคิดว่าหายแล้ว เลขมงคล 14 29 63 804 919 แม่นไหม เคยฝันแบบนี้หรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราไว้เลย อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง AI ทำนายฝัน แล้วมารู้ความหมายของฝันที่คุณอาจมองข้ามทุกวัน